มีอะไรก็ไม่ดีเท่ามีธรรม มีค่าล้ำเลอเลิศประเสริฐศรี มีอะไรเท่าไรในโลกนี้ ก็ไม่ดีเท่ามีธรรมประจำใจ
วันที่ฟ้าเริ่มส่องแสงสำแดงให้เห็นเป็นคำจา
ธรรมะนั้นเป็นเรื่องใหญ่ เสริมสร้างจิตใจให้เราชื่นบาน
เกิดแก่เจ็บตายสัง
ผู้ปฏิบัติต่างสุขสำราญ
วนเวียนจนเห็นความเป็นไป
บัณฑิตกล่าวขานว่าเป็นสิ่งด
รู้สิ้นกำเนิดนั้นสถิตสถานตั้งอยู่ไว้
ี วันนี้เรามีธรรมะ เรามาพบพระศึกษาชีว
เห็นวันแตกสี ลายดับสิ้นไปไม่มั่นคง
ชีวิตเราจะได้เปรมปรี
จากเจ้าชายสุดหวังวี่าจิ้งจกสิ้นมาเข้าป่าดง
ความสุขโชคด จะเป็นของเรา ความสุขโชคดีจะเป็นของเรา
เมื่อไปเห็นไหลหลงบำเพ็ญทุกข
ธรรมจารีสุขังเสติ
กิริยา
ผู้ประพฤติปฏิบัติธรรม
เห็นแต่จึงหิวโหยร่องรอยสุดสังเวทนา
ย่อมอยู่เป็นสุข ธัมโมหเว
แล้วจึงได้รู้ว่า
รักขติธรรมจาริง
ไม่ใช่หนทาง
ธรรมะนั่นแหละย่อมรักษาผู้ประพฤติปฏิบัติธรรม ธัมโมสุจินโนสุขมาวหติ ธรรมะที่บุคคลประพฤติปฏิบัติดีแล้ว ย่อมนำความสุขมาให้
เวียนจัก รองจักรวาล
ณทุกขติงคัจฉติธรรมจาร
ทางที่จะว่าย
ี ผู้ประพฤติปฏิบัติธรรมย่อมไม่ตกต่ำและเดือดร้อน ธรรมกาโมภวังโหติ ผู้ใฝ่ธรรมเป็นผู้เจริญ ธรรมเทศสีปราภโว ผู้เกลียดชังธรรมเป็นผู้เสื่อม ท่านสาธุชนคนดีผู้ใฝ่ธรรมทุกท่านทุกคน มีนักปราชญ์ท่านกล่าวไว้ว่า ชีวิตนี้เหมือนโรงละคร ปวงนิกรเราท่านเกิดมา ต่างร่ายรำทำทีท่าไปตามลีลาของบทละคร บางทีก็เศร้า บางคราวก็สุข บางครั้งก็ทุกข์หัวอกสะท้อน มีร้าง มีรัก มีจาก มีจร จบฉากละครชีวิตก็ลา ชีวิตของเรานี่เหมือนโรงละครนะ เราทั้งหลายก็เป็นนักแสดง แต่หลวงตาว่าชีวิตเราเนี่ยมันยิ่งกว่าละครเสียอีกนะ ชีวิตในเรื่องจริงของเรานี่ เพราะว่าบทละครมันยังมีผู้กำกับ มีผู้กำกับว่าต้องให้แสดงอย่างนั้น ต้องให้แสดงอย่างนี้ ต้องออก acting เยอะๆนะ ต้อง ออก ลีลาท่าทางให้มาก ท่านี้ผ่าน ท่านี้ไม่ผ่าน นะ แต่ว่าชีวิตของเราเนี่ย ชีวิตของเราจริงๆเนี่ย มันไม่มีผู้กำกับเลย อะไรเป็นผู้กำกับเราล่ะ กรรมคือการกระทำของเรานี่แหละ เป็นตัวกำกับ เป็นตัวกำกับให้เราเป็นไปต่างๆนานา เหมือนเรื่องที่หลวงตาจะเล่า สู่ฟังนี้เนี่ย เป็นเรื่องของพระเถรี พระเถรีรูปหนึ่งที่ชีวิตของท่านเนี่ยยิ่งกว่าละคร น่าศึกษามาก ไม่รู้น่าศึกษาขนาดไหน ชีวิตของท่านน่ะ ในเมืองไทยเราเนี่ยเอามาแต่งเป็นเพลงก็มี เอามาแสดงเป็นละครก็มี เอาไปเล่นหมอลำก็มีเอาไปแสดงเป็นภาพยนตร์ก็มีนะ และก็ผู้คนทั้งหลายก็มาเล่าขานสู่กันฟังนี่มากมายเลย เพราะว่ามันสะท้อนสังคมในปัจจุบัน แม้ว่าเรื่องราวจะเกิดขึ้นเป็นพันๆปีมาแล้ว 2,000 กว่าปีมาแล้ว 2,000 กว่าปีก็มาแล้วในสมัยองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้านั่นนะ เกิดมาตั้ง 2,000 กว่าปีมาแล้ว ทุกวันนี้เรื่อง ในลักษณะอย่างนี้หลวงตาก็คิดว่าก็ยังเกิดขึ้นอยู่ คิดว่าเรื่องราวต่างๆเหตุการณ์ต่างๆที่มันเกิดบนพื้นพิภพนี้นะมันเกิดซ้ำแล้วซ้ำเล่าซ้ำแล้วซ้ำเล่า ถ้าเรารู้จักมองให้เห็นเป็นธรรมและก็นำมา บูรณาการ ใช้ในชีวิตประจำวันของเรานี่เราจะได้ประโยชน์ จากภาพชีวิตเหล่านั้นทีเดียว ได้ความรู้ได้ปัญญาได้ข้อคิดเตือนจิตเตือนใจได้แนวทางในการดำเนินชีวิต อย่างเรื่องที่จะเล่านี้เป็นเรื่องของพระเถรีรูปหนึ่งท่านชื่อว่าปฏาจาราเนี่ยพอเอ่ยชื่อก็ทุกคนโอ้ สุดยอดสุดยอดหลวงตานะหลวง เคยได้ฟังอยู่เคยได้อ่านอยู่นี่ นางปฏาจารานี่ นางปฏาจารานี่ คือคนสมัยก่อนเนี่ยใครถ้าเป็นผู้หญิงก็เรียกนางหมดนั่นแหละไม่มีนางสาวนาง อะไรคำนำหน้าอย่างอื่นหรอกมีแต่นางนะ นางปฏาจารานี่เป็นลูกของเศรษฐีนะ ลูกเศรษฐีในเมืองสาวัตถีนี่ มีรูปร่างหน้าตาสวยสดงดงามเรียกว่าทั้งสวยทั้งรวย พ่อแม่ก็เลยมีความรักหวงแหนมาก ไม่อยากให้ลูกเสียคนนะไม่อยากให้ลูกเสียคนก็เลย ทำสร้างบ้านพิเศษ7ชั้นนะปราสาท7ชั้น ให้อยู่โน้นชั้นที่7นะจัดห้อง อย่างดีเลยแล้วก็ไม่ให้ออกมาข้างนอกแต่ว่าให้อยู่กับข้าทาสบริวารคอยดูแล นะคอยดูแลเป็นอย่างดีอยากกินอะไรอยากได้อะไรอยากไปไหนก็ต้องมีข้าทาสบริวาร คอยกำกับดูแลนะตอนนั้นนางก็อายุ 15 16 กำลังสวยสดงดงามเป็นวัยรุ่น กำลังจะมีความรักแต่ ก็ไม่มีโอกาสได้ไปเจอผู้ชายที่ไหนเห็นแต่ คนรับใช้นี่แหละคนรับใช้นี่คือพ่อแม่ก็มองข้ามไปว่า มันมีทั้งผู้หญิงผู้ชาย นางก็ไปหลงรักกับคนใช้คนหนึ่งผู้ชายคนหนึ่งแล้วก็ได้เสียกัน ประพฤติผิดนะประพฤติผิด จารีตประเพณีได้เสียกันแล้วก็ทำยังไงล่ะทีนี้ พ่อแม่ก็บอกว่าจะให้แต่งงานกับครอบครัวที่มีฐานะเสมอกัน จะเร็วๆนี้แหละ พอเวลากำหนดใกล้เข้ามาเรื่อยๆนางก็บอกอ้าว เนี่ย พ่อแม่จะให้จับฉันแต่งงานนี่ทำยังไงเราหนีไปด้วยกันไหมถ้าเธอรักฉันจริงพาฉันหนีนะ พาหนีพาหนีพาน้องหนีนะ พาน้องหนีเลย คืนนี้ให้พาน้องหนีนะ ก็พากันหนีแล้วนี่ปลอมตัวเป็นคนรับใช้ นางปฏาจาราก็ปลอมตัวเป็นคนรับใช้ พากันหนีออกจากบ้านไปอยู่โน่นชายแดนทำไร่ไถนาอยู่โน่น พอตั้งท้องตั้งครรภ์ขึ้นมานี่ คิดถึงพ่อคิดถึงแม่แหละนี่อ๋ออยากจะให้สามีพากลับไปคลอด พากลับมาคลอดที่เมืองสาวัตถีนี่สามีก็บอกว่าโอ้ยอย่าไปเลยคลอดอยู่บ้านเราก็ได้ คลอดอยู่บ้านเราก็ได้ เดี๋ยวถ้ากลับไปนี่ คุณพ่อพ่อตาแม่ยายเห็นเข้านี่จะ ฆ่าฉันเท่านั้นแหละฆ่าพี่เท่านั้นแหละ ไม่ต้องไปหรอกไม่ต้องไปหรอกก็สามีก็พยายามบอกบ่ายเบี่ยงไม่อยากจะไปนะ นางก็ พอสามีไปทำงานก็แอบไปแหละเดินทางไป สามีกลับมาไม่เห็นภรรยาอยู่ก็ตามไปพบระหว่างทาง พากลับมาเนี่ยในระหว่างทางก็คลอดลูกคลอดลูกคนที่หนึ่ง คลอดลูกก็กลับมาไม่ไปหาพ่อแม่แล้ว กลับมาอยู่บ้านเลี้ยงดูลูก1 ปีผ่านมาอีกตั้งท้องตั้งครรภ์ขึ้นมาอีกอ้าว ตั้งท้องตั้งครรภ์พอครรภ์แก่ก็นึกถึงพ่อถึงแม่แหละ โอ้ยอยากจะกลับไป ให้พ่อแม่เห็น ว่าลูกลำบากเหลือเกินไปอยู่กับพ่อกับแม่เวลาคลอดก็คงจะสะดวกสบาย นะ ลูกสาวก็จะคิดอย่างนั้นนะถ้าตั้งท้องตั้งครรภ์ก็คิดถึงพ่อคิดถึงแม่ อาจจะได้มีญาติมีพ่อมีแม่คอยดูแล อยู่กับใครก็สู้กับอยู่กับพ่อกับแม่ไม่ได้ พ่อแม่เอาใจใส่ดูแลดี นางก็บอกให้สามีพาไปสามีก็ไม่อยากไปอีก กลัวนะกลัวเพราะว่าตัวเองทำผิด ก็เลยพอสามีไปทำงานก็ออกเดินทางอุ้มลูกน้อย วัย ขวบวัยขวบหนึ่งไปแล้วก็เดินไปมีท้องมีครรภ์ด้วยเดิน ไปนะด้วยความยากลำบาก พอถึงระหว่างทาง ถึงระหว่างทางก็นั่งรอ สามีก็ตามมาเจออีกตามมาเจอ ก็พากันจะพากันกลับก็ปวดท้องนี่นะ คลอดลูกอาจจะคลอดลูกปวดท้องโอ้ยปวดท้องฝนก็ตกด้วยเนี่ยทั้งฝนทั้งพายุทำยังไงล่ะสามีว่าเดี๋ยวพี่ไปตัดกิ่งไม้ตัด กิ่งไม้มาทำเป็นที่มุงที่บังฝนก่อน สามีก็ไปตัดเห็นต้นไม้ขึ้นคลึ้มเลยบนจอมปลวกปีนขึ้นไปกำลังตัดอยู่ที่งูเลื้อยออกมากัดสามีตายเลยที่นอนตาย นะงูพิษ ร้ายแรงกัดตายนางก็คลอดลูกนะ คลอดลูกคานอยู่นะคานสี่ขาอยู่ นะเพราะว่าฝนมันตกหนัก ฝนมันตกหนักลูกก็คลอดออกมาด้วยความทุกข์ยากลำบาก นางก็ได้รับความทุกขเวทนาอย่างแสนสาหัสลูกน้อยก็ร้องไห้หน่อยไอ้ตัวเล็กนะตัวเล็ก1 ขวบร้องไห้ฝนมันตก พอฝนซาแล้วเนี่ยคอยสามีไม่รู้ไปไหน ก็อุ้มลูกน้อยนะอุ้มลูกแล้วก็จูงอีกคนหนึ่งนะ จูงอีกคนหนึ่งจูงด้วยอุ้มด้วยนะ คลอดลูกใหม่ๆเสียเลือดไปพอสมควร เดินไปตามหาเห็นสามีนอนตายตัวเขียวอยู่โอ้ยร้องไห้ สามีตายแล้วผัวของฉันตายแล้วผัวของฉันตายแล้วร้องไห้สะอึกสะอื้น นะมานอนตายอยู่กลางทาง เอาตัดสินใจพาลูกจะไปเมืองสาวัตถีอุ้มเดินไปพักไป ไปถึงน้ำอจิรวดีจะพาลูกข้ามนี่ เพราะว่าจะพาข้ามทั้งสองคนก็ไม่ได้ตอนนี้เรี่ยวแรงก็ไม่ค่อยแข็งแรงสักเท่าไหร่คลอดลูกใหม่ๆ ก็เลยบอกลูก คนเล็กว่าคนโตว่า จะรออยู่นี่นะลูกนะแม่จะพาลูกแม่จะพาน้องเจ้าเนี่ยข้ามไปก่อนและแม่จะมารับ นะลูกตัวเล็กก็รับทราบรับรู้รับทราบ นะยืนคอยแม่ยืนคอยแม่แม่ก็เดินลุยน้ำไป เดินลุยน้ำเอาลูกตัวน้อยซึ่งคลอดใหม่ไปวางไว้ฝั่งโน้นนะ ไปวางไว้ฝั่งโน้นหาใบไม้หาอะไรรองแล้วก็วางนะตัวเองก็ลุยน้ำกลับคืนมาพอมาถึงกลางแม่น้ำเนี่ย ถือด้วยความห่วงใยเนี่ยก็มองไปนะ มองซ้ายมองขวา มองขวาเนี่ยคือมองดูลูกน้อยที่เพิ่งคลอดใหม่ มองซ้ายคือมองดูลูกคนโตนะ มองก็พอดีอีเหยี่ยวนะเหยี่ยวตัวใหญ่ มันมองเห็นเด็กน้อยคลอดใหม่ๆนึกว่าก้อนนะ โฉบลงมาแหละโฉบลงมา โฉบลงมามาจิกเอาเด็กน้อย นางปฏาจารามองเห็นฉะนั้นก็ ไล่นะร้องตะโกนไล่ไล่ปรบมือด้วยไล่ด้วย เจ้าลูกคนโตที่ยืนอยู่ฝั่งนี้นี่คอยแม่นึกว่าแม่เรียกลงน้ำเดินลงน้ำเลยจมน้ำน้ำกำลังไหลเชี่ยวหายไปในแม่น้ำเลย ลูกคนเล็กก็ถูกเหยี่ยวเฉียวโฉบขึ้นไปนางก็โอ๊ยร้องไห้ ร้องไห้ฟูมฟายลูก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 จ้าลูกจ้าลูกจ้าเหยี่ยวเอาลูกฉันมาลูก ท่ามกลางแม่น้ำอจิรวดี นางก็ข้ามไป นะ ผัวก็ตายลูกก็ตายร้องห่มร้องไห้สะอึกสะอื้นอยู่เดินไป ไปเจอลุงคนหนึ่งว่าลุง รู้จักบ้านนั่นของท่านเศรษฐีนั่นไหม เอ้ารู้จักสิ ทำไมล่ะจะไปบ้านนั้นโอ้ยบ้านนั้นไปไม่ได้หรอก ตายเกลี้ยงหมดแล้วเมื่อคืนนี้ลมพายุพัดมาพัดบ้านถล่ม ทั้งท่านเศรษฐีทั้งภรรยาทั้งลูกชายตายหมดเลย นนกำลังเผาเขากำลังจะเผาในเชิงตะกอนเดียวกัน3 คนน่ะ นางได้ยินข่าวฉะนั้นก็ไม่รู้ผ้ามันหลุดมันลุ่ยลงตั้งแต่เมื่อไหร่ นะสติสตังไม่อยู่ตัวร้องห่มร้องไห้เลย สามีก็ตายในหนทางลูกคนหนึ่งก็จมน้ำตายลูกคนหนึ่งก็ถูกเหยี่ยวเฉียวโฉบไปพ่อก็ตายแม่ก็ตายพี่ก็ตายถูกเผาในเชิงตะกอนเดียวกันร้องเดินไปเดินไปหมดสติสตังเลยร้องห่มร้องไห้ฟูมฟาย ไปเดินไปจนกระทั่งถึงวัดพระเชตวัน นะคือนางปฏาจารานี่เป็นผู้มีบุญนะมีบุญที่ทำไว้แต่ก่อนโน้นสมัย พระพุทธเจ้าปทุมุตตระนะ เธอ ท่านได้ทำบุญไว้แล้วก็เห็น พระเถรีรูปหนึ่ง ที่พระพุทธเจ้าปทุมุตตระนี่ตั้งไว้ว่านี่พระเถรีรูปนี้แหละ พระอรหันต์รูปนี้แหละเป็นผู้ที่ ทรงไว้ซึ่งพระวินัยนะทรงไว้ซึ่งพระวินัยนางเห็นเช่นนั้นก็ปรารถนาอยากจะเป็นพระเถรีรูปนั้นด้วยอยากจะเป็นพระเถระพระสาวกของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าปทุมุตตระ ก็เลยอธิษฐานจิตไว้ตั้งความปรารถนา พระพุทธเจ้าปทุมุตตระก็เห็นแล้วว่าเธอจะได้ ตำแหน่งนี้นี่ในสมัยพระพุทธเจ้าพระโคดมของเราทั้งหลาย เดินเข้าไปในวัดพระเชตวันคนทั้งหลายก็ไล่ไล่ไปอย่าไปอย่าเข้าไปอีบ้าอีบ้าอย่าเข้าไปนางบ้านางบ้าอย่าให้คนบ้าเข้ามา เสื้อผ้าอะไร ต่างๆก็ไม่ใส่นะเปลือยกายเข้ามาในวัดได้ยังไงนะ พระพุทธเจ้าท่านมองเห็นแล้วท่านก็บอกอย่าห้ามเธอให้เธอเข้ามาเถอะนะ พอมาใกล้ๆมาใกล้ๆพระพุทธเจ้าว่า น้องหญิงเธอจงได้สติเถิดเธอจงได้สติเถิด เธอจงได้สติอย่าร้องห่มร้องไห้เลย ด้วยพุทธานุภาพนางปฏาจาราก็ได้สตินะได้สติ แล้วก็รู้ตัวว่าตัวเองนี่ไม่ได้ใส่เสื้อใส่ผ้าอะไรต่างๆมา ก็มีโยมอุบาสกท่านหนึ่งโยนผ้าไปให้นางก็ได้ห่มปิดกายร้องห่มร้องไห้เข้าไปกราบพระสัมมาสัมพุทธเจ้าว่าขอพระองค์จงเป็นที่พึ่งแก่หม่อมฉันด้วยเถิด หม่อมฉันทุกข์เหลือเกินเศร้าเหลือเกินญาติพี่น้องตายหมดแล้วลูกก็ตายแล้วผัวก็ตายแล้วนะ พระพุทธเจ้าก็ตรัสปลอบโยนปลอบใจว่า นะอย่าคิดมากเลยนะน้ำตาที่เธอไหลออกนี่มันมากกว่าน้ำในมหาสมุทรอย่าโศกอย่าเศร้า อย่าโศกอย่าเศร้าจงอย่าประมาทเถิดนะพระพุทธเจ้าตรัสปลอบโยนนะนางก็เบาใจแล้วก็พระองค์ก็ตรัสสอนบอกว่า ลูกก็ดีมารดาพ่อแม่ก็ดีญาติพี่น้องก็ดี ไม่ได้มีไว้เพื่อเป็นเครื่องต้านทางเพื่อเป็นที่พึ่งเพื่อเป็นที่พำนักได้อันนี้เป็นความจริงบัณฑิตผู้ฉลาดรู้ ข้อความนี้แล้วนี่ จงชำระทางไปพระนิพพานทางดับแห่งความทุกข์ให้หมดจดโดยเร็วเถิดนะพระพุทธองค์ทรงเทศนาสั่งสอน นางก็ได้ดวงตาเห็นธรรมแล้วก็บวชขอบวชเป็นนางภิกษุณีก็ประพฤติปฏิบัติดีนะประพฤติปฏิบัติดีไปบิณฑบาตกลับมาเนี่ยวันหนึ่งไปบิณฑบาตกลับมาก็ตักน้ำ ล้างเท้า ตักครั้งที่หนึ่งน้ำก็ไหลไปเกิดปัญญาขึ้นมาว่า เนี่ยเกิดปัญญาขึ้นมาพิจารณาดูมองดูน้ำ ตักขันที่สองอีกไหลไปไกลกว่าอันเก่าอีกตักขันที่สามล้างเท้าอีกไหลไปไกลอีกก็เลยได้สติได้ปัญญาขึ้นมาว่าชีวิตของคนเรานี่ก็เหมือนกับน้ำที่เราล้างเท้านี่ ล้างไปขันหนึ่งไหลไปเท่านี้เหมือนคนอยู่ในวัยเด็ก วัยหนุ่มวัยสาว พอ ตักขันที่สองอีกก็ไหลไปอีกเหมือนวัยกลางคนตักขันที่สามไหลไปอีกเหมือนวัยชรา มันไม่เที่ยงเกิดขึ้นอยู่ตั้งอยู่ดับไป ปัญญาเกิดขึ้นวาบขึ้นในจิตได้บรรลุธรรมนะได้บรรลุธรรมเป็นพระอรหันต์ และก็เป็นผู้เคร่งครัดในพระวินัยมาก เป็นผู้เคร่งครัดในพระวินัยพุทธองค์ก็เลยตั้งไว้ในเอตทัคคะได้รับยกย่องว่าเป็นผู้ทรงไว้ซึ่งพระวินัย พระนางปฏาจาราเนี่ยท่านมีชีวิตที่บอบช้ำมาก และก็ชีวิตของท่านมีประโยชน์ท่านก็เลยนำชีวิตของท่านมาสอน พุทธศาสนิกชนทั้งหลายมาสอนนางภิกษุณี ผู้คนทั้งหลายก็ได้รับเรื่องราวความรู้ต่างๆจากท่าน ได้เป็นประโยชน์ในการดำเนินชีวิตเนี่ยเห็นไหมชีวิตของคนเราเนี่ยถ้าเรามีความเกี่ยวข้องผูกพันกับบุคคลใดเราก็จะมีความรัก มีความเสน่หาในบุคคลนั้นไม่มากว่าจะเป็น ลูกเป็นหลานเป็นพ่อเป็นแม่เป็นญาติพี่น้องนะ แต่โดยความจริงแล้วท่านเหล่านั้นก็ไม่ได้อยู่กับเราตลอดก็ต้องจากเราไป ต้องจากเราไปทิ้งไว้แต่ความเศร้าโศกเสียใจอะไรอาวรณ์ เรียกว่าท่านเหล่านั้นไม่สามารถที่จะเป็นที่พึ่งกับเราได้ตลอดพระพุทธองค์จึงตรัสไว้อัตตาหิอัตโนนาโถตนเป็นที่พึ่งแห่งตน ผู้ที่เป็นมีสติมีปัญญาดีก็ให้เข้าใจ รู้ในข้อนี้ความจริงข้อนี้ เมื่อมีชีวิตอยู่ก็จงอยู่ด้วยจิตเมตตามีความรักตนเองที่จะประพฤติปฏิบัติธรรมให้หลุดพ้นจากความทุกข์ได้ พ่อแม่ลูกญาติพี่น้องต่างๆที่เราเกี่ยวข้อง เราก็อยู่กันเพียงชั่วครั้งชั่วคราว อยู่กันด้วย เมตตาธรรมเมื่อจากไปก็จากไปด้วยเมตตาธรรมมีความรักความปรารถนาดีต่อกันทำหน้าที่ต่างคนต่างทำหน้าที่ ไม่ ไปผูกไปมัดไปยึดมั่นถือมั่นอย่าง มากเกินไปถ้าเราคว้าความยึดมั่นถือมั่นนั้นเป็นเหตุนำมาซึ่งความทุกข์เหมือนนางปฏาจารา นะ สิ่งที่สำคัญอย่างยิ่งหน้าที่ของคนเราที่เกิดมาก็คือสร้างบุญสร้างกุศลสร้างบุญสร้างบารมีสร้างความดี ถากถางทางไปพระนิพพานนะทำไมต้องถากต้องถางเพราะว่ามันเต็มไปด้วยขวากหนามเต็มไปด้วยกิเลสที่จะทำให้เราหลงอยู่ในโลกนี้ถ้าเรามีดวงตาอันสดใสมีดวงใจที่สะอาดมีดวงใจ มีดวงตาประกอบด้วยปัญญามองเห็นความจริงว่าสิ่งทั้งหลายทั้งปวงมันเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปตลอด มันไม่คงที่มันไม่เที่ยงแท้แน่นอน เราก็จะผ่อนคลายความยึดมั่นถือมั่นลงได้ ชีวิตของเราก็จะร่มเย็นเป็นสุข ชีวิตของเราก็จะจำเริญสังคม ก็จะร่มเย็นเป็นสุขตลอดไป ธรรมะสวัสดีเจริญพร นี่แหละเรื่องของหญิงบ้าแต่ว่าได้บรรลุธรรม